ความรู้สึก รู้เลยว่า Pherone Plus ตัวนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้หญิงมากขึ้น เพราะว่าเขามีตังกุยและก็ถั่วเหลืองที่มาช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง คนที่มีประจำเดือนมาไม่ตรง ปวดท้องประจำเดือน หรือหงุดหงิดช่วงมีประจำเดือน บอกเลยว่าตัวนี้จะต้องเด็ดมาก Pherone Plus ตัวเดียวจบครบแน่นอน ส่งผลมากค่ะ และยิ่งเป็นผู้หญิงนะคะ เวลาอายุมากขึ้นจะทำให้ผิวเราแห้งเหี่ยว แล้วก็ฝ้ากระขึ้น ที่สำคัญคืออารมณ์แปรปรวนหรือว่ามนุษย์เมนนั่นแหละ คือยิ่งอายุมากขึ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนเราจะยิ่งลดลง ดังนั้นคือบอกเลยว่ามีผลมาก ช่วยมากเลยค่ะ เวลาผู้หญิงหมดประจำเดือน เราจะรู้สึกร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ ผลเกิดจากรังไข่ของผู้หญิงเราหยุดทำงาน ดังนั้น Pherone Plus จะเข้าไปทดแทนฮอร์โมนในร่างกายของเราที่ลดลงค่ะ Pherone Plus จบทุกปัญหาที่ผู้หญิงต้องการ